สวัสดีครับขอสวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะไปหาน้องศรนะครับจากที่นานมากแล้วนะครับทุกคนที่ผมเห็นน้องศรเนี่ยไลฟ์สด แล้วก็ มีเหล็กไหลนะครับซึ่งผมเนี่ยปรารถนาอยากเห็นอยากเจอเหล็กไหลมานานมากนะครับซึ่งผมเอาชีวิตผมเนี่ยไปเสี่ยงกับเหล็กไหลหลายครั้งนะครับ เมื่อก่อนที่ผมอยู่ในป่านะครับในถ้ำที่ มัน อยู่ในป่าลึกเนี่ย ล่ำลือก็ว่ามีเหล็กไหลนะครับเนาะ ผมเนี่ยเลยเอาชีวิตเนี่ยเข้าไปเสี่ยงในวันพระพระจันทร์เต็มดวงนะครับก็หลายๆครั้งผมก็ไม่ได้เจอ สักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเหล็กไหลหน้าตามันเป็นยังไงนะครับหรือว่าลักษณะมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ จากที่ผมเห็นในไลฟ์สดของน้องศรเนี่ยเป็นเหล็กไหลที่ก้อนใหญ่มากๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นเหล็กไหลชนิดไหนกันแน่นะครับเนาะ ถ้าน้องศรยืนยันว่าเป็นเหล็กไหลก็น่าจะต้องใช่เหล็กไหลเนาะ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเหล็กไหลหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะไปหาน้องศรแล้วก็จะขอดูนะครับ เพื่อเป็นบูตานะครับถ้าได้จับสักนิดนึงก็ดีนะครับเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลกับตัวผมด้วยนะครับคือว่าเหล็กไหลเนี่ย แค่เราได้แตะเราก็ถือว่าเรามีบุญแล้วนะครับ ถึงไม่ว่าเราจะไม่ได้ครอบครองนะครับแต่ผมอยากจะเจอด้วยสายตาผมจริงๆผมก็เชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนก็อยากจะเจอเหมือนกันนะ เพราะว่าเหล็กไหลเนี่ยมันไม่ใช่ของที่หากันง่ายๆนะครับคนที่จะได้มาครอบครองเนี่ย มันต้องมีบุญวาสนาอย่างมากถึงจะได้ครอบครองนะครับแม้แต่คนที่อยู่ในป่า พูดได้เลยว่าอยู่กับเหล็กไหลเลยนะครับ อยู่ในท่ามกลางเหล็กไหลเลยพูดได้นะครับ แต่ก็ไม่เคย มีใครได้มาง่ายๆเหมือนกันนะครับน้อยคนมากที่จะได้ แต่ส่วนตัวผมที่เกิดมาเจออยู่ในป่าก็ยังไม่เคยได้ข่าวว่า มีคนเนี่ยได้เหล็กไหลกลับมานะครับก็เลยวันนี้ ผมเนี่ยจะไปหาน้องศรเพื่อ ดูด้วยตาของผมเองนะครับว่าเหล็กไหลหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็ อาจจะมีโอกาสได้จับสักนิดนึงหรือเปล่านะครับถ้าน้องศรอนุญาตให้จับผมก็จะได้รอจับดูสักนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้สัมผัสกับเหล็กไหลหรือเปล่านะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันตอนนี้เราออกเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคน ไปครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงที่บ้านของน้องศรแล้วนะครับนี่เลย ซึ่งบ้านของน้องศรเนี่ยหลังใหญ่มากๆเลยนะ โอ้บ้านดูนะครับทุกคน บ้านหลังใหญ่มาก นี่ก็น่าจะเป็นพ่อของน้องศรนะครับ เดี๋ยวผมจะรอเรียกดูนะว่าน้องศรอยู่หรือเปล่า สอน สอน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานฝนตกหนักเลยที่บ้าน
อายุขึ้นมานั่งข้างบนเลยครับ กินข้าวมาหรือยังอายุกินข้าวด้วยกันไหม
กิน เอาโอเคโอเคพี่กินมาละ
เหรอกินกับผมอีกไหมล่ะ
เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
ครับ เอาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอปรึกษากับน้องสอดสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาขอดูเหล็กไหลจากน้องศรนะ ว่าอย่าอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
อย่าอยู่นะ วันนี้พี่จะมาขอดูสักนิดนึง
ได้เลยอายุเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
เพื่อ จะได้เป็นบูตาสักครั้งหนึ่งนะ
โอ้โห
<laughs> จริง เพราะถ้า คนที่จะได้ครอบครองเหล็กไหลนี่ถือว่าเป็นคนที่มีบุญนะ ไอ้นี่พี่พูดเรื่องจริงนะพี่ไม่ได้อะไรนะ
ครับ
คือน้องสอดอย่าไปคิดมากนะ
ก็บ้านผมครอบครัวผมเนี่ยสะสมเหล็กไหลมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ละ
<laughs> อ๋อแสดงว่าเหล็กไหลเนี่ยสืบทอดกันมานานละ
แต่ว่าลงมารุ่นผมผมก็เสาะแสวงหาอีกนะ
มัน อ๋อ
ก็เสาะแสวงหาเรื่อยๆตามครูบาอาจารย์บ้างก็มีหรือว่าผมจะบังเอิญไปเจอในป่าในถ้ำบ้างก็มีเหมือนกัน
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อนี่คือที่สอนได้มาเนี่ยคือสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายหรือว่าน้องสอนไปได้ไหม
เออส่วนมากของพ่อของแม่ผมไม่ค่อยจะเอาออกมาเท่าไหร่ที่ผมเอาออกมาให้ทุกคนชมกันก็ผมอันที่ผมไปเจอมาในป่าอะไรเงี้ย
อ่า
ผมจะเอาออกมาให้ดูกัน
อ๋อ
ครับ แต่ของพ่อแม่ผมจะไม่ค่อยเอาออกมามีก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งอะที่ผมเอาออกมา
คือ อ๋อ อ๋อไอ้นั่นคือสืบทอดกันมา
สืบทอดกันมาครับ
อ๋อ แต่ว่าที่น้องสอนไอ้ที่จะให้พี่ดูเนี่ยคือไปได้ไหม
ไปได้มา
อ๋อแสดงว่าน้องสอนน่ะเป็นคนมีบุญนะ จริงถ้า
มีบุญแต่กำบังหรือเปล่าพี่
คือการมันก็อีกส่วนหนึ่งคือ
<laughs> อืม
คนเรามันต้องมีการมีเวรมีการมีทุกอย่างเลย
ครับ
<laughs> คนหนึ่งอะพี่บอกเลยนะ
อืม
มันมีทั้งความดีความเลวมันมาพร้อมๆกันอะเชื่อไหม
เชื่อพี่
เออคือคนเรามันจะดีแบบดีไป100%ไม่มีหรอกอย่าสมมุติว่าพี่มาตกหน้าสอดสอด จะเอาคืนไว้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> มันต้องเอาคืนอยู่แล้ว <laughs> จู่ๆอะไรวะมึงมาตกหน้ากูเฉย
<laughs> นี่พี่ชัยเขาบอกว่าเวลาเขา เวลาเขาพูดไม่ดีกับเราอ่ะเราต้องเฟี้ยงเราต้องโยนขนมให้เขา
ๆโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์ไม่มีหรอก
บางทีเขาโยนหมัดมาให้เราเงี้ยเราต้องโยนขนมให้เขา
อ๋อ
พี่ชัยบอกผม
มัน ไอ้นี่มันเป็นเพียงคำพูดที่ <laughs> พูดได้แต่ทำไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม จู่ๆมึงมาต่อยกูเรื่องอะไรอะ <laughs> กูจะ เออ ความอดทนมันมีขีดจำกัดนะ <laughs> ใช่ป่ะ
ครับครับ
เรามาพูดถึงเรื่องเหล็กไหลดีกว่า
อายุจะดูเลยไหมผมจะไปเอามาให้
คือ เดี๋ยวถามเรื่องราวความเป็นมาก่อนนิดนึง คือน้องศรไปได้มาเนี่ยคือไปได้มาในถ้ำหรือว่ามันอยู่ลักษณะยังไง
เออ ถ้ำนั้นอายุก็น่าจะเคยเข้าอยู่มั้งถ้ำเล็กๆอ่ะ ที่ผมต้องคลานเข้าไปอ่ะ
อ๋อไอ้ถ้ำที่เมื่อก่อนเราพี่เคยเข้าไปไอ้กอลัมนะป่ะ
อืม
อ๋อไอ้ถ้ำแคบๆตรงนั้นอะศรอยากเข้าไปเหรอ
ยังเข้าไปอยู่พี่แล้วไม่มีใครเข้าไปได้นอกจากผมคนเดียวที่ตรงเนี้ยนะ
โอ้ เออเออ
แต่อายุก็เคยเข้าอายุเข้าได้
เคยเข้ามันแคบมากเลยนะมันแคบแต่น่ากลัว
ต้องเป็นคนตัวเล็กๆเท่านั้นถึงจะเข้าได้
อืม พี่ไม่กลัวหรอกพี่ไอ้เข้าอะพอเข้าได้แต่ว่าพี่กลัว
อ๋อออกไม่ได้เหรอพี่
ข้างในมันเป็นมันมีกลิ่นคาวเยอะเกินอะ
อืม
คือ อาจจะมีเชื้อโรคได้นะ
มันไม่ได้มีแค่กลิ่นคาวพี่มันมี เห็บแมลงอะไรต่างๆที่คืบคลานอยู่ในขี้ค้างคาว
ใช่ใช่ มันจะมีเชื้อโรคได้นะพวกเนี้ย
ผมเข้าไปแต่ละครั้งผมออกมานี่คือเอาละตุ่มขึ้นหลังหมดเลย
เออ
เพราะว่าตอนผมถลายเข้าไปนี้เสื้อผมจะเปิดออก
ใช่ใช่มัน
แล้วหลังผมจะถูกกับ
อืม
ขี้ค้างคาว
ใช่มัน
ตุ่มก็ออกมานี่ตุ่มขึ้นทุกครั้งเลยก็เลยไม่อยากจะเข้าไปบ่อยนะครับ
อืม
ในถ้ำนะ แต่ผมเข้าไปผมเจอเหล็กไหล
คือ
เกาะอยู่บนผนังเลยอายุเกาะอยู่บนผนังเลยเฮ้ยเราผมก็มองแล้วเฮ้ยทำไมสีมันแวววาวมีสีลงสีลุงด้วยมันไม่เหมือนจุดอื่นอะ
อืม เออ
แล้วผมก็ลองเอามือไปจับ แล้วก็ลองแคะแคะโอ้สรุปหลุด
อ่า
สรุปว่าเหล็กไหลหลุดออกมาครับทุกคน
แสดงว่าเหล็กไหลได้ปรากฏตัวให้เพื่อนน้องศรได้ ครอบครองโดยเฉพาะเลย
อืม ก็ส่วนมากนี่เขาเข้าไปเอาเหล็กไหลเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปตัดทำพิธีตัดเหล็กไหลแต่ว่าเหล็กไหลที่ผมไปเจออะมันเหมือนกับว่า
ใช่
เขา ไม่ได้อยากจะอยู่ในถ้ำแล้วอ่ะอยากจะออกมาอยู่
เออ
กับเราหรือว่าออกมาอยู่กับคนที่จะครอบครองเขาแล้วอ่ะคนมีบุญอ่ะนะครับผม
เออเออเออ เออ
อืม
เพราะว่าเหล็กไหลเนี่ยจากที่พี่ได้รู้มาคือคนที่จะได้มาเนี่ย
อืม
คือต้องเป็นคนที่มีวิชาแก่กล้าแล้วก็ การตัดเหล็กไหลทุกครั้งที่เขาตัดกันนะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
ครับ
คือพวกเหล็กไหลมันจะมีเจ้าของมันคุ้มครองอยู่
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไงใช่ไหม
ครับ
อืมถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เพราะว่าคนที่จะครอบครองหรือว่าจะ
อืม
ไปเอามาได้เนี่ยคือจากที่พี่รู้มานะ
อืม
คือต้องเป็นคนที่ คู่ควรแล้วก็มีวิชาพอตัวการตัดแต่ละครั้งก็อย่างที่พี่บอกอะมีความเสี่ยงเยอะถ้า
อืม ครับ
มันสู้ไม่ไหวก็อาจจะ ถึงแก่ชีวิตได้นะแต่น้องศรไปได้มาเนี่ยคือแบบ
อืม
แสดงว่าอยากจะอยู่กับน้องศรโดยเฉพาะเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าไม่อย่างนั้นน้องศรไม่ได้มาหรอก
แล้ว ตอนเล็กเล็กไหลก้อนเล็กอะผมจะปล่อยไปแล้วด้วยแต่ว่าพี่เขาอยู่ต่างประเทศเขา
อ๋อ
เหมือนว่าโอนเงินมาไม่สะดวกด้วยเหล็กไหลก้อนเล็กอะนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคนที่จะเสืออยู่ต่างประเทศ
ใช่ก็เลยต้องแคนเซิลกันไปตอนแรกจะได้ปล่อยแล้วก้อนนั้น
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวออกมาให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าก้อนไหน
ดีป่ะเดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนว่าเลขไหลเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอเลยนะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เจอนะครับเนาะผมอยากจะเจอมากๆเลยนะ นี่ก็น่าจะเป็นคุณลุงของพ่อของน้องศรนะครับ แม่ของน้องศรนะครับรอบบ้านของน้องศรเนี่ยก็ปลูกอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะเลยนะครับทุกคนเป็นของกินชีวิตประจำวันนะครับมีพวกตะไคร้ ผักชีนะครับ ผักชีเขาเรียกผักชีอะไรที่มีหนามตอนนั้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอน้องศรสักครู่หนึ่งนะครับว่า เหล็กไหลเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคน ผมอยากเจอมากๆเลยนะเหล็กไหลเนี่ย โอ้บ้านน้องศรนี่ก็กว้างขวางนะครับตัวนะ โอ้มาบ้านพี่สอนนี่ลืมนะครับลืมถอดมีดนะครับ โดยปกติแล้วผมไปไหนมาไหนผมก็จะติดไว้นะ
ได้แล้วครับอายุ
อ๋อ
อ่ะ
นี่
ผมไปหน่อยนะ
ครับ
อายุงดูนะ
พี่จับได้ใช่ไหม
จับได้ครับ
จับได้โอ้มีน้ำหนักเยอะนะทุกคน น้ำหนักเยอะมาก
ไหนเดี๋ยวให้พี่ๆดูใกล้ๆหน่อยหนู
โอ้
อืม
โอ้ ไอ้นี่หนักหนักจริงนะ โอ้หนักมากเลยอะ
อืม
โอ้ยนี่มัน เหล็กไหลแท้เลยนะเนี่ย
อืมดิน
มีหนักมาก
อืมยังมีขี้ดงขี้ดินติดอยู่เลยนั่นน่ะ
เนี่ยข้างล่างนี่ก็ไอ้นี่น่าจะติดกับก้อนหินนะ
ครับขี้หินเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่พี่
ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับตัวนะ
อืม
อันนี้ก็ครั้งแรกนะที่ผมเจอเหล็กไหลนะครับ โอ้น้องศรโชคดีว่ะ
อืม ครับ
เงาวับเลยนะ
อายุงพูดจริงเหรอเพิ่งเคยเจอเหรอเหล็กไหล ไม่ค่อยได้เจอใช่ไหม
พี่เกิดมาพี่ปรารถนาอยากจะเจอเหล็กไหลนะพี่เอาชีวิตไปเสี่ยงในถ้ำอ่ะ
อืม
คือถ้ำที่พี่ไปอ่ะคือมันเป็นท่าเหล็กไหลโดยตรงอยู่แล้ว
อืม
คน ผู้ในพรานก็อยากครอบครองนะ
อืม
มันก็ไปหากันแต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนมันใหญ่เกินคนก็ไม่กล้าเอากัน
อืม
คือ คนที่ไปขอมาเนี่ย คือเขาจะขอคือว่าให้เอาลูกไปถวายเขาก่อน ให้เอาลูกเอาเมียเอาคนในบ้านน่ะ
อืม
ไปถวายให้เขาก่อนถึงเขาจะให้
อ๋อครับ
คือมันเป็นข้อคือเขาจริงๆอ่ะพวกเหล็กไหลพวกเนี่ย
อืม
มันจะไม่กินหรอกคนอ่ะ
อืม
แต่ว่า มันจะขออย่างเงี้ยขอเพื่ออะไรขอเพื่อให้คนเนี่ยไม่อยากได้กัน
อืม
คือ
ครับ
ถ้ามาขออย่างเงี้ย ผู้นายพรานก็ไม่กล้า
อืม
เพราะว่าเรื่องอะไรจะเอาคนในครอบครัวไปเสวยให้เขาอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
คือมันเป็นการขอที่ยิ่งใหญ่เกินไป
อืม
แต่เนี่ยเราสอดได้มาแบบง่ายๆเลยอะโอ้โห ดีมากแต่เงาว่าเงาจริงๆนะ
ไอ้ก้อนนี้ผมไม่ได้ได้มาจากในป่านะ
อ๋อไอ้นี่สืบทอดกันมา
อืมครับ
อืม
ได้มาจากในป่าก้อนนี้ก้อนเดียว
อ่ะแล้วพี่สอบปล่อยเท่าไหร่นะ ที่ว่าจะปล่อย
ปล่อย5,000ครับผม
5,000อืม โอ้เลขไหล คือเลขไหลชนิดนี้มันเขาเรียกเลขไหลอะไร
เหล็กไหลดำ
เลขไหลดำอืม
เหล็กไหลดำแล้วงอก เหล็กไหลพวกนี้เขาจะสามารถโตขึ้นได้อีกนะอายุ
ใช่ไหม
ใช่ เหล็กไหลถ้าจะดูว่าจะงอกหรือไม่งอกอะเขาจะต้องมีความมันพี่ดูว่าเขามีความมันความวาวขนาดไหน นะครับเนี่ยมันเรามองเขาอะเขาเหมือนมีความมันความวาวอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
เขาจะงอกอีกถ้าแบบเนี้ย
อ๋อคือมันสามารถที่โตได้อีก
โตได้อีก
อ๋อ
เขาจะบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
อันนี้มันงอกจริงนะยุงนะผมเคยเห็นเหล็กไหลงอกมากับตาแล้ว
อ๋อ
ขนาดใส่ไว้ในกรอบอะในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบพระอะเหล็กไหลพี่กรอบยังแตกอะครับมันจะกลายเป็นน้ำมัน มันเหล็กไหลงอกนี่มันเหมือนจะมีน้ำมันก่อนน้ำมันดำๆไม่ดำๆหรอกน้ำตาลน้ำตาล
อืม
หลังจากนั้นก็มันก็งอกใหญ่ขึ้นจนกรอบแตกเลยนะครับ
อ๋อ ว่ามันโตเข้ามาในเลย
โตของมันเองเลยยุง
อ๋อ
นี่ก้อนนี้ก็เป็นเหล็กไหลลุงนะพี่นะอายุงดูสีนี่มีหลายสีนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มีสีเหลืองสีฟ้าเหล็กไหลลุง7สีอะครบเลย
คือเขา ขอบแต่ว่าไอ้ก้อนเนี่ยพี่ดูมันจะเงากว่า
ก้อนเนี้ยเงามันเป็นเหล็กไหลดำงอกครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลลุงพี่เหล็กไหลลุง7สีนะครับผมนะ เขาหลุดออกมาเองนะพี่นะนี่
โอ้ไอ้ก้อนเนี่ยก็สวยนะครับตัว
อยากให้ดูมากเลยนะอยากให้ดูใกล้ๆ
เงาวับเลยนะ โอ้ยเยี่ยก้อนนี่ไม่ต้องพูดอะเงามากเงามากๆเลย นี่ โอ้น้องศรเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยทุกคน ได้เหล็กไหลเนี่ยไอ้นี่ยิงออกไหม
อืม
ไฟออกไหมหรือว่า
ยิงออกไหม ผมไม่แน่ใจอะยุง
อ๋อ
อืม
คือน้องศรก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ ป้องกันอะไรเหมือนกันหรือว่ารู้
เออ เหล็กไหลอะเรามีครอบครองไว้อะเขาจะช่วยเสริมเรื่องความมั่นคงเรื่องโชคเรื่องลาภนะ
อืม อืม
ส่วนมากพวกผู้ชายเขาจะครอบครองกันเยอะคนใหญ่คนโตตำรวจ
อืม อืมอืม
ทหาร คนใหญ่คนโตเขาจะครอบครองกันเยอะเหล็กไหลพระเครื่องอะไรพวกนี้
อืม อืม
อืม
คือไม่ได้เกี่ยวกับการยีออกไม่ออกใช่ไหม
อืมผมว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่ <laughs> มันอยู่ที่ตัวเราแล้วแหละ ถ้าต่อให้เราถ้าเราเป็นคนไม่ดีเรามีของดีแค่ไหนไม่มีใครช่วยเราได้หรอกอายุ
ใช่ไหม อืม คือที่พี่ถามคือพี่ไม่รู้ไงคือเขาใช้ใน
อืม ครับ
คือที่พี่รู้ว่าเหล็กไหลมันมีหลายชนิดแต่ว่า
ใช่
เหล็กไหลแต่ละชนิดก็จะมีความดีแตกต่างกันไปใช่ไหม
อืม
ไอเนี้ยคือแสดงว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเหล็กไหลดำใช่ไหม
ครับ เหล็กไหลดำครับอายุ
อืม อย่างนี้เป็นครั้งแรกนะที่พี่ได้จับเหล็กไหลเนี่ย
อืม
<laughs> เอา มาเอาบุญกัน <laughs> พี่สอน <laughs> บุญตัวเองไม่มีก็เลย <laughs> มาใส่บารมี
อืมไม่เป็นไรอายุมาดูได้เลยของผมอะ
เออ
เสียดายน่าจะมาดูก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ผมก็ขายไปละ
อ๋อ โอ้ยแต่ไอ้ก้อนเนี่ยพี่ดูแล้วพี่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ก้อนเนี่ยโอ้โหเงาวับเลยอะ
พี่ชอบใช่ไหมก้อนนี้
ก้อนนี้ชอบสวย อ๋อเลไลมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เองนะ
อืม
ไอเราก็คิดตั้งนานว่าเลไลมันจะเป็นแบบเส้นลงมาเลย
แบบนั้นก็มี
ใช่ไหม
แบบที่ไม่มีรอยขรุขระอะไรเลยก็มีพี่เหล็กไหลที่เนียนทั้งก้อนเลยก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
มีอายุ
คือ ไอ้เลไลที่เนี่ยถ้าก้อนก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ แต่ผมไม่เคยได้นะเหล็กไหลแบบนั้นอ่ะ
อืม อืม
ส่วนมากที่ผมได้ครอบครองก็จะเป็นเหล็กไหล อ๋อเหล็กไหลดำงอกเหล็กไหลงอกเนี่ยผมจะได้ครอบครองเยอะแล้วก็เหล็กไหลลุ้งเจ็ดสี
อืม อืม
เหล็กไหลจันทราผมก็เคยได้ครอบครองเหมือนกัน
แสดงว่า พี่สอนรู้เลยไอ้เหล็กไหลเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับอายุ
คือ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้อนรับพี่เลยว่ะ ดู <laughs> มันจะไล่พี่กัดตะพึกเลย
มันยังตอมผมเลย
ไอ้ ไอ้ตัวนี้กัดเจ็บนะ
ไม่มันมาตรวจสอบไหมอายุ
<laughs> มันเหมือนไม่ต้อนรับพี่เลย <laughs> เมื่อมันจะไปไล่พี่ตลอดเลย
ต่อใช่ไหมอายุ
<laughs> มันไม่ใช่ตัวต่อหรอกไอ้ตัวที่เจาะไม้อะ
มันคืออะไร <laughs>
คือเหล็กไหลพี่เข้าใจผิดมาตลอดว่ามันจะ ไหลลงมาแบบเป็นเส้นๆแล้วก็ เขาจะตัดอย่างเงี้ย คือ
อืม
จากที่ผ่านมานะเพราะว่าพี่ไม่เคยเจอไง
ครับ
เราก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้เราฟัง
อืม
ว่า เหล็กไหลเนี่ยเวลาพระจันทร์เต็มดวงเขาจะปรากฏตัว
ครับ
แล้วก็เอาน้ำผึ้งไปล่ออะไรแบบนี้แต่ผมพี่ได้ถามไอ้นั่นไปแล้วได้ถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเอาน้ำผึ้งไปล่อมันแล้วก็เราจะได้มันเราจะตัดมันได้ใช่ไหม
อืม อืม
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาพูดนะ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าลงมาแล้วจะตัดเอาง่ายๆ
อืม
มันคือไอ้พวกเนี้ยอำนาจมัน แรงกว่าเราเยอะเขาบอกอย่างนั้น
อืม
อำนาจเขานะ คือมันจะมีพวกเทวดาพวกเนี้ย
อืม
ไฟเศรษฐกิจในตัว อย่างนี้แสดงว่าน้องศรได้มาโอ้โหคุ้ม
ครับ
ถือว่าบุญดีมากๆอ่ะไม่รู้จะพูดขนาด
ก็อาจจะมีโชคบ้างอะยุง
มีโชคบ้างแล้วก็อาจจะอยากอยู่กับน้องศร
อืม เอ้ยแมวผมมันทะเลาะกันอะผมไล่แมวแป๊บหนึ่งนะ
ก็ ครับ นี่นะครับทุกคนนี่ก็เป็นเหล็กไหลที่ น้องศรได้มานะครับนะ นี่
แมวมันทะเลาะกันนะยุง
ก็เรื่องที่เราให้พี่ๆดูพี่ๆก็ดูไปแล้วก็ ไม่ได้บังคับให้พี่ๆเชื่อนะครับแต่เพียงแต่เราส่วนตัวเราคิดว่าเป็นเหล็กไหลนะ
ครับ
แต่ก็พี่ๆคนไหนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้บังคับนะครับ คือส่วนตัวน้องศรเนี่ยคิดว่าเป็นเหล็กไหลนะ เพราะว่าเหล็กไหลเนี่ย ผมก็จะเป็นคนยืนยันว่าเป็นเหล็กไหลจริงๆผมก็ยืนยันไม่ได้เพราะว่าผมไม่เคยเจอ
อืม
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเคยเจอ
ครับ
ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าเราไม่รู้จักเหล็กไหลจริงๆน้องศรเนี่ยอาจจะรู้แต่ผมส่วนตัวผมไม่รู้ว่าเหล็กไหลหน้าตามันเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นครั้งแรกแล้วก็จะถ้าเป็นเหล็กไหลแท้ที่เขาว่ากันก็อาจจะเป็นบุญ
อืม
ที่ผมได้มาอาศัยบารมีของ
โอ้โห
<laughs> พี่ไอ้น้องศรนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอ
ครับ
จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีด้วยนะครับ
บ ครับ